ละครอื่นๆเราไปอัปเดตกันก่อนดีกว่าว่าตั้มโอในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร เอ๊ะเอวเธอไปไหน เอ๊ะคางดูหย่อนไป เอ๊ะคิ้วต่ำไปไหม เอ๊ะใหญ่ยังสวยปรา
พอเลยพี่ตั้ม เนี่ยเหรอของขวัญมันเกิด
ล้อเล่นนะ สุขสันต์วันเกิดนะโอ
เมื่อวานไปไหนมา
โอ้ พี่ก็ไปทำงานไปพบลูกความสิ
ผู้หญิงผู้ชาย อายุเท่าไหร่ เช็คชื่อผู้หญิงหมายความว่าไง
โอ้
โอ้ใจเย็นโอ้โอ้ใจเย็น
โอ้